สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับมื้อนี้มาเบิ่งแปลงหญ้าหวานครับ แปลงหญ้าหวานนะครับเนาะ ผมสิมาบอกเทคนิคนะครับ วิธีการเอาหญ้าหวานนี่มาให้กระต่ายกินนะครับ เฮาสิให้แบบนี้บ่ได้นะครับ นี่ กระแดดก็ถือว่าจัดอยู่นะครับแล้วก็น้ำค้างน้ำอิหยังก็แห้งหมดแล้วก็ เอาไปให้ได้อยู่แต่ว่ามันก็เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่ว่าสิเกิดท้องเสียนะครับ เพราะว่าหญ้าหวานนี่ ในน้ำของ ในต้นของหญ้าหวานมันมีน้ำหลายอยู่ครับนี่ อันนี้คือหญ้าหวานครับนี่ ในนี่แถวนี้มันมีความชื้นมีน้ำยังหลายอยู่ครับ เพราะว่า เมื่อกระต่ายเฮากินเข้าไปนี่ครับ มันก็มีความเสี่ยงที่สิให้ เกิดท้องเสียขึ้นมาได้นะครับ ผมก็เลยเกี่ยวครับ เกี่ยวหญ้าจากตรงนี้นะครับก็มาตากแห้งไว้นะครับ วิธีตากแห้งที่ดีที่สุดที่ผมได้ทดลองนะครับ ถ้ามาตากเลยนี่มันก็ ความชื้นก็ยังบ่ออกหลายครับ นี่ผมมาซับก่อนครับ ผมก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนครับนี่ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้ แบบนี้นี่กระต่ายกินหมดครับ กินหมดเลย บ่เหลือ ถ้าบ่หั่นนี่คือมันสิเหลือพวกนี่พวกที่มันแทะบ่ได้นี่ มันสิเหลือครับ นี่มันสิแบบนี้มันสิเหลือครับนี่ มันสิ บ่กัดเลยครับ มันสิเหลือ มันต้องแกะออกมา แกะออกมาหั่นครับ กระต่ายจังสิกินหมดกันนะครับเนาะ อันนี้คือเทคนิควิธีเอาหญ้าหวานให้กระต่ายครับ น้ำยังมีหลายครับนี่ น้ำยังมีหลาย เพราะฉะนั้นผมก็สิแกะออกมานี่ครับ เอามีดปอกออกมานี่ เอาออกมาเอาให้มันตากลมตาก ไว้แน่นะครับ ตากลมนะครับดีที่สุดละ ให้ความชื้นออกแน่สักหน่อยนะครับเนาะ ก็สิปลอดภัยต่อกระต่ายนะครับ ว่า กระต่ายนี่ครับ ภาวะท้องเสียนี่เกิดบ่อยครับ แล้วก็ตายเร็วตายดุครับ หลักๆเลยครับโรคของกระต่ายนี่ผมสิมา เว้าอีกเทื่อนึงนะครับ เกี่ยวกับโรคของกระต่ายที่ว่าเฮ็ดให้มันสูญเสียนี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่มา บอกเทคนิคนะครับ ในการเอาหญ้าหวานให้กระต่ายกินครับยา อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเนาะนี่ ผมก็มาหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้ตากไว้นะครับ ตากลมไว้ ตากแดดไว้มันสิกรอบโพดนะครับ เอาจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ากระต่ายเด็กก็ยังมีความเสี่ยงนะครับ กระต่ายเด็กนี่ควรสิให้ ฟางแห้งถ้ามีพอดีว่าฟางแห้งผมหมดครับ ให้กระต่ายกินหมดแล้วฟางแห้ง ครับ จะเฮ็ดแบบนี้แหละครับ กระต่ายเด็กก็กินได้ครับ ตาให้ดีนี่กระต่ายเด็กนี่คือเอาไปตากแดดเลยครับ ให้มันแห้งไปเลย ครับ นี่ครับ แบบนี้ผมลองแล้วกระต่ายกินหมดครับ บ่เหลือ ครับ อันนี้คือเทคนิคการให้หญ้าหวานอิสราเอลให้กระต่ายกินนะครับเนาะผมก็ ตากไว้ซ้ำนี่นะครับครับ คลิปนี้ก็ มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกด ติดตามนะครับช่อง Phu Tai Mook ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ